สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็น Ford Everest นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Mickey Thompson นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ปีสิบแปด นะคะ นี่
ยางหนา
หยอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี่
ลุงเลี้ยวกับ
ยาง ดอกยางหนาทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลย ขอบ ยี่สิบ นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะคะ Mickey Thompson นะคะ ปีสิบแปด นะคะ Ford Everest ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะทำสีมาใหม่นะคะ สวยๆเลย สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ Ford Everest ขอบ ยี่สิบ สวยๆนะคะ นี่ เดิมๆเลยนะคะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ แค่เก็บสีมาให้สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ สวยมากๆเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้ากิโลนะคะ นี่ค่ะ ร้านสัญญาการยางนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ อยู่ไฟแดงฮ่องฮีก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้ากิโลค่ะ อยู่ข้างๆกับสินเชื่อศักดิ์สยามนะคะ ศักดิ์สยามเลสซิ่งนะคะ นี่ ถ่าย YouTube จะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งล้อออฟโรดสายลุยล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายชุดเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งล้อซิ่งนะคะ มีให้เลือกหลายชุดเลยล้อใหม่ป้ายแดง จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงรีโวล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซูนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะสามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ กดเข้าดูสินค้าที่ลงไว้ในเพจร้านได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ตรงคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ กดเข้าไปในลิงก์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ